สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูมาฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้การงานการเงินของท่านราบรื่นและคล่องตัวดีหรือไม่ แล้วความรักทั้งคนโสดและไม่โสดเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันได้เลยนะคะ อันดับแรกเรามาเริ่มต้นที่การงานของชาวลัคนาธนูก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูในรอบสัปดาห์นี้ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเตือนนิดนึงนะคะ เพราะอะไรเดี๋ยวจะบอกในคลิปค่ะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ท่านค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนที่พูดจาโผงผางตรงไปตรงมา ถ้ามีใครก็ตามนะคะ มาทำอะไรให้ท่านนั้น คือมาก้าวก่ายหน้าที่การทำงานของท่าน หรือมาจุกจิกใส่ท่าน หรือแม้แต่เวลาที่ท่านจะนำเสนออะไรก็ตาม หากมีใครมาขัดแข้งขัดขา พยายามที่จะขัดขวางการนำเสนอของท่าน ท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะ จะต้องใจเย็นๆ ไม่ปากไวเด็ดขาด ให้ระวังคำพูดและอารมณ์ เพราะว่าสัปดาห์นี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางชีวิตส่วนใหญ่อยู่แต่บนรถ คือแทบจะไม่ได้อยู่กับที่ไปนั่นมานี่นะคะ ท่านใดที่เป็นพี่พี่แกร็บพี่วินพี่แท็กซี่ สัปดาห์นี้งานยุ่งงานเยอะ หรือแม้แต่ ท่านแนะนำนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดการติดต่อต่างๆ แม้แต่พ่อค้าแม่ขาย พยายามอย่าอยู่นิ่งๆ พยายามขยับ พยายาม สู้ๆนิดนึง ลุยๆนิดนึง เดินทางเยอะๆ ติดต่อผู้คนเยอะๆ เพราะว่าท่านจะได้รับสิ่งดีๆ จากเรื่องราวเหล่านี้ ต่อมานะคะ ท่านใดที่ติดต่อกับชาวต่างชาติเอาไว้ และกำลังรอคอยคำตอบ หรือกำลังจะติดต่อพูดคุยเรื่องสำคัญเจรจาธุรกิจ นำเสนอซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกับชาวต่างชาติ หรือกำลังรอคอยคำตอบอะไรบางอย่างจากทางไกล จากต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน จากโลกโซเชียลออนไลน์ ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ การทำงานของท่านจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่างานยุ่งงานเยอะ และคนมักจะทำนำความ นำเรื่องจุกจิกใจมาใส่ท่าน ฝีมือการทำงานของท่านไม่น่าเป็นห่วง ท่านเป็นคนที่ขยันทำงานเก่ง มีความรับผิดชอบ ถ้าได้ทำอะไรแล้วถึงแม้จะมีปัญหายังไงท่านก็ผ่านไปได้แต่อุปสรรคจะมาจากคนรอบข้างอย่าลืมที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะรวมไปถึงพ่อค้าแม่ขายหรือท่านใดที่กำลังจะติดต่อเรื่องสำคัญท่านจะต้องใจเย็นๆระมัดระวังคำพูดระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง ในเรื่องการทำงานหรือว่าการติดต่อ เพราะว่าสัปดาห์นี้นะคะ ท่านจะมีการติดต่อเรื่องสำคัญสำคัญ ดำเนินการเรื่องสำคัญสำคัญและท่านมักจะทำสำเร็จแต่จะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยใจกับคนรอบข้างอาลุยให้เต็มที่คาดหวังสิ่งใดจะได้มามันจะมีเรื่องราวอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะยังไงก็ไม่ต้องไปใส่ใจปล่อยผ่านไปบ้างอะไรถ้าไม่เกี่ยวกับเราก็ให้ปล่อยผ่านสำหรับท่านใดที่คิดจะมองหางานใหม่ถ้าสัปดาห์นี้พยายามนะคะพยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้ ระวัง อย่าลาออกจากงานเพราะอารมณ์ชั่ววูบเด็ดขาดเพราะบางท่านมีเกณฑ์การตัดสินใจที่จะลาออกจากงาน เพราะ ไม่ได้อยากลาออกจากงานแต่เหมือนโดนบีบคั้นเหมือนกับว่ามัน ทำดีไม่ได้ดีนะคะท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้เพราะท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะชาวลัคนาราศีธนู ช่วงนี้นะคะดวดวงชะตาของท่านอยู่ในช่วงระหว่างที่ ดาวพระอังคาร นะคะขยับใหม่ๆมันจะเกิดเรื่องราวยุ่งๆและเหนื่อยๆหน่อยอดทนนิดนึงนะคะแล้วท่านจะผ่านพ้นไปได้เป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยแต่จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้า ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนท่านใดที่เป็นเซลล์ขายบ้านขายรถและกำลังลุ้นอะไรก็ตามเรื่องราวเหล่านั้นจะเกิดขึ้นนะคะต่อมามาที่การเงินของชาวลัคนาราศีธนูชาวลัคนาราศีธนูท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะท่านมีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านรอคอย บ้านและรถจะนำเงินมาให้นะคะคือท่านใดที่ซื้อขายแลกเปลี่ยน รถกำลังจะซื้อจะขายจะมีเรื่องราวดีๆหรือว่ามีข่าวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับบ้านและครอบครัว มีดวงได้เงินพิเศษจากงานพิเศษค้าขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดงานบริการ ต่างๆรับซ่อมรับเหมาต่อเติมนะคะรับแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น หรือแม้แต่ ท่านใดที่ทำงานอิสระฟรีแลนซ์สัปดาห์นี้มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะ บางท่านจะมี รายรับมากกว่าปกติด้วยมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะสัปดาห์นี้มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นนะคะ ท่านใดที่กำลังลุ้น เงิน จากสิ่งใดก็ตามท่านจะได้เงินนั้นมา หากที่ผ่านมาการเงินของท่านมีปัญหาเรียกได้ว่า คือขอใช้คำว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง อู้รายจ่ายเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะ รายจ่ายของท่านนั้นจะดีขึ้น ไม่ใช่ ไม่ ไม่เกี่ยวกับช่วงเงินเดือนออกนะคะ เงินเดือนท่านจะได้รับแน่นอน แต่มันจะมีเงินพิเศษพิเศษเข้ามา ไม่แน่นะ บางท่านบ้านรถให้โชคให้ลาภ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ท่านก็จะมีเหตุการณ์ในท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับรถและบ้าน ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน หรือจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับใครบางคน เกิดขึ้นและเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่อยากจ่าย ก็ท่านไม่ได้เป็นคนก่อ ไม่ได้เป็นคนสั่ง ไม่ได้เป็นคนซื้อ แต่ถึงเวลาทำไมต้องให้ท่านจ่าย ทำไมต้องให้ท่านควักเงิน เวลาที่จะซื้อทำไมไม่บอก อะไรประมาณนี้ หรืออาจจะมี รายจ่าย บางอย่างเกิดขึ้นโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงนะคะ ฉะนั้นรายจ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านบุคคลภายในบ้านบริวารคนรอบข้าง ท่านมีเงินใช้จ่ายคล่องมือ มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรอง ปากให้โชคให้ลาภนะคะ คำพูดคำจายังคงโดดเด่น ท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางใหม่ๆในการ หาเงินเพิ่ม ท่านก็จะค้นพบ แต่ระมัดระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างหรือว่าขัดแย้งกับคนรอบข้างเรื่องเงินเงินทองทอง ฉะนั้นท่านจะต้องไม่ปากไวใจร้อนมีสติให้มากๆ ถ้ามีใครก็ตามนะคะ ทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองก็ตั้งสติ แล้วท่านจะ รู้ว่า อืม มันมีที่มาที่ไปนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะตอนนั้นนะคะ อย่าปากไว และต่อมานะคะ ให้ท่านระมัดระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน การเงินของท่านไม่มีปัญหานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายที่อึดอัดใจเกิดขึ้น มีรายจ่ายที่ไม่อยากจ่ายเข้ามา แต่การเงินถือว่ามีให้ใช้จ่ายคล่องมือได้ คล่องมือคือมากขึ้น มีกิน มีใช้ มีดวงได้สิ่งของ ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ท่านตั้งใจว่าจะไป แต่ให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นด้านการเงิน ต่อมาในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด สัปดาห์นี้นะคะ ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการทำงานนะ แต่จะเหนื่อยใจกับคนรอบข้างมากกว่านะคะ ในเรื่องของหัวใจถ้าเปิดใจ มีโอกาสได้พบเจอกับคน ที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจของท่าน แต่จะมาจากทางไกลหรือจะ หรืออาจจะเจอกันโดยบังเอิญ ระหว่างการทำงาน หรือไม่ก็การเดินทางเพื่อท่องเที่ยว นะคะ ต่อมาสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้ว ชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง แต่ว่าจะมีเรื่องราวอึดอัดใจเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าท่านมองข้าม ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตคู่ โดยภาพรวมนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะคะ มีโอกาสได้เงินพิเศษค่ะ ถ้าท่านใดที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็พอมีลุ้น หรือท่านใดที่เป็นนักลงทุนมีโอกาสได้ผลกำไรนะคะ แต่ว่าสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อย่าเสี่ยงเยอะ เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอ ถ้าท่านคิดว่าไม่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไม่เพราะไม่เคยได้มาเลยนะคะ เสี่ยงยังไงก็เฉียดไปเฉียดมาไม่ต้องเสี่ยง เพราะว่าเงินเทวดาไม่ได้มีกันทุกคน จะต้องเป็นคนที่พื้นฐานดวงดีๆจริงๆ ถึงจะได้มาถึงได้มาก็ได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านจะต้องต้องต่อสู้ดิ้นรน ต้องเหนื่อยหน่อย ปาดเหงื่อนิดนึง จึงจะได้เงินนั่นเองค่ะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ โชคดี พบเจอแต่สิ่งดีๆ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ